เอ้ยเดี๋ยว ตี๋หิ้วเขาขอสีเขียวตีเลยนะ ใช่ไหมเราคุยอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
พี่ออกวอล
มันมีอยู่ห้าหลังปะ
พี่ออกวอลก่อนนะ
มันต้องวนเรื่อย
ได้ครับ
ครับว่า
คุณแฮงค์พอดีตอนเนี้ยไฟล์สูตรผมมันมีปัญหามากเลยอะครับ
อือฮึ
คือเหมือนมันเขาแก้ไฟล์สูตรแล้วไปเอาไฟล์สูตรตัวเดิมลงมาครับแล้วทีนี้
อือฮึ
มันเป็นสีที่เราเคย เคยต้องเปลี่ยนด้วยกันทั้งคู่อะจำได้ใช่ไหมครับตอนนั้นอะที่สีผมขาย
อือฮึอือฮึอือฮึ
ใช่แล้วเขาว่าทางเมืองอะเขาไปดึงตัวนั้นผมกลับมาเฉยเลยครับ
อ้าวแล้วตัวใหม่ไม่ได้เก็บไฟล์ไว้เลยเหรอ
คือตัวใหม่มันมีมันมีลายไงครับมันมีลายหนึ่งที่มันโดนแบนออกไปเขาก็เลยต้องเอาออกแล้วดึงไฟล์สูตรตัวเก่ามาใช้ก่อน
อ๋อตัวหมายถึงตัวสูตรใช่ไหม
ใช่ครับเขาดึงไฟล์สูตรเก่าผมออกไปเลย
อืม
คือผมว่าผมก็ใช้ไฟล์สูตรเก่าไม่ได้ เขาก็เลยไปดึงไฟล์สูตรมาใช้ก่อนแก้ไขก่อนนะครับ
อืม แล้ว
ก็คือเอามาใช้ใช้แก้ขัดก่อน
ก็ก็เคยก็เลยห่วงว่าแบบว่าเออถ้าใส่สูทสีคล้ายกัน
คือ คือมันมันจริงๆเรื่องนั้นก็ห่วงเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเคยเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันไปแล้วกลัว OP จะเข้าใจว่าเฮ้ยผมอะทำไมอยู่ๆไปเอาไฟล์ตัวนี้มาใช้ทั้งๆที่เราเคยคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เข้าเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าคือทางเนี้ยทางเมืองอะไปดึงมาผมก็ไม่รู้ทั้งๆที่ผมก็มีไฟล์อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นไฟล์ที่สามารถใช้ได้แต่ทำไมเมืองไปเลือก
ไฟสูตรตรงนั้นมันมันไปผิดลิขสิทธิ์ตรงไหนอะ
มันเป็นลายมันลายซ่อนอยู่ข้างในอะมันเป็นลายหลุยส์วิตตองครับซ่อนอยู่ข้างในเสื้อใช่มันเลยโดนทั้งตัวเลยครับเรียบร้อยเลย
อ่า อืมถ้างั้นก็ต้องต้อง
แล้วคือทั้ง hood ทั้ง hood ทั้งอะไรผมอะมันมีสปอนเซอร์อยู่ครับ
อือฮึ
ผมก็โดนแก้หมดเลยครับ
ก็เลยต้องไปลบมา
ทั้งหมดเลยใช่แล้วทีนี้ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนสีครับคือผมอาจจะไปใช้สีเขียวขี้ม้าเขียวเข้มเลยครับให้มันต่างจากคนในเมืองไปเลยอะครับ ผมก็เลยจะมาขอคุณแฮงค์เพราะว่าไหนๆผมก็ทำแล้วไงผมก็จะให้มันให้มันฉีกออกไปเลยครับโดยที่ไม่เหมือนใครอีกแล้วอะ
อ๋อ อืม เขียวเข้มเหมือนนึกว่าทามอะนะ
ใช่ครับเขียวเขียวขี้ม้าเลยครับเขียวแบบนั้นเลย
อืมอืม
ผมก็เลยจะมาคุยกับคุณแฮงค์มาว่าตอนนี้ไฟล์สูตรผมมีปัญหาบางตัวแบบบางตัวเป็นโลโก้คือเกาะบางตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรเกาะบางตัวเป็นเกาะใหม่แต่โลโก้เป็นโลโก้เก่า ผมก็แบบคือเขาเอามาปนไปมั่วหมดเลยคือสูตรไฟล์สูตรผมค่อนข้างที่จะเยินนิดนึงครับตอนนี้
อืมอืมแล้วต้องทำใหม่หมดทำฮูดทำอะไรใหม่หมดเลยถ้างั้นอะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือตอนนี้ผมก็ต้องทำ hood ใหม่ด้วยผมก็เลยต้องมาคุยก่อน ผมต้องทำใหม่หมดเลยใช่ครับ
อ๋อ ว่าจะทำสีเขียวเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมใส่ได้น่าจะเป็น hood ครับเพราะ hood เหมือนจะไม่โดนแก้อะไรตรงไหนเลย แต่ที่เหลือคือทั้งเกาะทั้งสูตรไปหมดเลยครับ
อืม อืม
ใช่มันไปหมดเลยครับมันก็เลยแบบมันก็เลยต้องแก้ยกแผงนะครับของผม
แล้วถ้ารีบแก้นี่แล้วทางนายกเขาจะเปลี่ยนให้เร็วไหมอะ
คือผม ผมช่วงเนี้ยผมก็ต้องผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้เขาก็ดูงานเยอะครับตอนนี้ผมมาเห็นสูตรผมก็ตกใจเอ้าทำไมไปเอาสูตรตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ใช่ครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะงงหน่อย
โอเคไม่มีปัญหาแล้วผมว่าถ้าจะถ้าจะขึ้นสีเขียวอ่ะไม่มีปัญหาเขียวแบบ
คือผม
ไทม์
ผมก็ให้เกียรติทาง OP ก็เลยมาบอก OP เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก่อนที่
อืมไม่ต้องบอกก็ได้เรามาตีกันก็ได้เอ้ย
มันเกิดขึ้น โอ้ไม่ไหวจริงครับคุณแฮงค์ถ้าถ้านาทีนี้ผม
เป็นอะไรอ่ะเออเห็นตุ้ย
ผมต้องฟาร์มก่อน
เห็นตุ้ยบอกเหมือนกันว่าดูไรฟอร์ดงอมงอมเวลาเจอหน้าก็คุยแบบงอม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 มีปัญหาอะไรเปล่า
มันเรียกว่าค่อนข้างที่จะแรงต่อต้านจากอันนี้โกโปรป่ะครับเนี่ย
อาโกอยู่ด้วยดิเดี๋ยวผมปิดเสียงให้กันนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอแป๊บปิดเสียงแป๊บนึงนะเอ้ยเดี๋ยวสีหิ้วเขาขอสีเขียวตีเลยนะใช่ไหมเราคุยอย่างนี้ใช่ไหม หายไปไหนอะไอ้เหี้ยจะแกล้งซะหน่อยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูอยู่โรงพยาบาล
อะ
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
สุขภาพเหรอพี่
มาจีบสาว
โอ้ย
โอ้จบเลยเสียใจว่ะเสียใจได้ยินประโยคเดียวไม่เอานะ
เอ้ยตี๋หิ้วเขามาเขาเขาบอกว่า ตอนเนี้ยไฟสูตรเขามีปัญหา เพราะว่ามีโลโก้หลุยส์วิตตองเป็นลายอ่ะ อือฮึเฮียแล้วกูก็เจอบ้านตี๋หิ้วเลยนะ
อะแล้วเขามาบอกคุณแฮงค์ทำไมอ่ะ
ไม่ยังหายไปเลย
เออเขาคิดอะไร
หลังที่ห้าเจอแล้วนะเจอนะ
โอเคครับ
ไม่ไม่ทำไมทำไมเขามาบอกเราอะเลยงงงงตรงว่าทำไมถึงเขาถึงมาบอกเรา
ไม่พี่แฮงค์น่าจะยังเล่าไม่จบตอนเนี้ย
อันนี้คือภาพตัดไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้หนูงงเหมือนกัน
พี่พี่เจมีผู้งานไหมพี่
มีใคร ไปหาพี่เจษไหม
งัดอยู่งัดอยู่
คืออย่างนี้
รอรอจดนะรอจด
อ่ะโอเค ฟังนะ คืออย่างนี้ คือไฟล์เขามั่วเขาก็แบบว่าตอนนี้คือเขาใส่สูตรไม่ได้เขาใส่ฮูดได้อย่างเดียว เขาก็เลยว่า เดี๋ยวเขาจะทำสูตรใหม่คือสีเขียวเหมือนนิวทามเขาเลยมาขอแค่นั้นแหละอืม
ให้ไหม
ก็ให้ไปเฮียเสียงเขาแบบนั่นแย่มากเลยอะงอมหมดไฟอ่ะ
ใคร
ไรปอดไรปอด ผมก็ชวนเขาเล่นบอกว่าเอ้ยก็มาเล่นกันดิเขาบอกว่า ตอนนี้คือถามว่าคนอะไรก็มีแต่ปัญหาเขาคือใจแบบใจเขาทุกคนอะแบบ มันไม่มีไฟแล้วเพราะว่าหลายแก๊งยุบไปเคียวสวยที่เป็นเป้าหมายของเขาออกแก๊งอะไรประมาณเนี้ยอืมเขาเลยงอมงอมใครมาชวนก็ไม่เล่น
ไปปะล่ะพี่
ก็ชวนเขาเขาก็ไม่เล่นอ่ะก็เลยแบบอย่าไปบังคับเลยของเนี้ย
ใช่เหรอพี่ดูเห็นตี๋หิ้วซ้อม
มาละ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 
นี่ไง
เขาซ้อมกันทุกวันเลยนะ
พี่นั้นพี่สั่งไปสองร้อยขวด
อ่ะ
เฮ้ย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 โทษครับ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 
ไม่ได้ให้ ให้เปล่าวะ ไม่ได้ให้มั้ง